อันนี้จะเป็นส่วนรับรถ เข้าสู่อาคารศูนย์ประชุม แห่งชาติสิริกิติ์ ที่จะประชุม APEC ทำเสร็จหมดแล้วนะ ไม่มีส่วนที่จะ ปรับปรุงแล้วนะก่อสร้างแล้วนะ เก็บงานหมดแล้ว คราวที่แล้วมานี่ เขายัง ทำอยู่ อันนี้เสร็จหมดแล้วเดี๋ยวไปดูลานนี้ดิเงี้ย เห็นไหมเสร็จหมดแล้ว เดินเข้าสะดวกแล้วไม่ต้องกั้นเกินละ เดี๋ยวดูหน้าอาคารนิดหนึ่งนะนี่ APEC นะก็ดีเป็นหน้าเป็นตากับประเทศนะ ตรงนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อย สวยงาม นะครับ ตึกรอบๆก็สวยงามนะ